ฮัลโหลและตอนนี้สองคนเฮากลับมาอยู่กันที่
สวัสดีทุกคน อ่า
เมืองคำ
ค่ำตอนนี้พวกเราอยู่ที่สวนของชาวบ้านเนาะทุกคนอยู่ที่สวนผักกาดน้ำเนาะนี่เบิ้ง
โคตรงามเลย
งามหลายแฮงนี่
เพราะว่า
ให้เจ้าของซอง
อีก อ่าประมาณสิบห้ากิโลเนาะเราก็จะเดินทางไปฮอด
ฮอดเมืองคำ
เมืองคำแล้ว เพราะว่า
แมน
จุดประสงค์หลักที่เรามาเมืองคำก็คือเราจะไปเบิ่ง
บ่อน้ำฮ้อ
บ่อน้ำอุ่นหรือจะฮ้อนหรืออุ่นเออประมาณนั้นแหละ
เออบ่อน้ำ ประมาณนั้นเลย
เออ แต่ว่าเห็นวิวก็อดบ่ได้เนาะสองคนเรา
อืม เบิ่งผักไหม
ประมาณนี้เลยผักนี้กินได้เนาะส่วนหลายเขาเจ้าจะอันนั้นแต่ว่าอยู่เวียงหั้นบ่ค่อยมีเขาเจ้าจะอัน
ได้ผักกาดน้ำ อยู่ อันนี้เขาเจ้าจะกินกับอ่าถ้าทางเหนือเขาเจ้าก็สิกับเฝอ
กับเฝอ
เออแต่
แล้วก็กับข้าวซอย
กับข้าวซอยแต่ว่า
หรือว่าเฮ็ดใส่จุ่ม
เออ จุ่ม
จุ่มเพียคือจะแบบเหมาะแฮงเลย
แม่นแต่ว่าถ้าไผบ่มักนะมันจะมีกลิ่นที่ขิว
แม่น
เฉพาะโตของมันแต่
แล้วอูมักบ่
มักแต่ว่าถ้าเป็น
มัก
แต่ว่าถ้าแบบอู้มันมักสิแบบว่าข้าวซอยร้อนๆแล้วเอาลงแล้วมันลวกหน่อยหนึ่งหั้นนะ
เออบ่สุกหลาย
เออบ่สุกหลาย
แบบมันมาดหน่อยเดียว
เออมันมาดได้หนึ่งแซ่บแฮงนี่
เออ แซ่บแต่อันนี้ก็น่าจะยังเก็บบ่ได้ติส่ำนี้
แม่นยังน้อยโพด
ยังน้อย หากะอันนั้นใหม่ๆก็เลยแบบ
หากะหว่าน
เขียว
ตัวนั้นถึงเขาจะตัดแล้วแล้ว
แม่น มันจะมี เขาเจ้าตัดอาจจะไปส่งไปในเมืองแม่นบ่อู
แม่นแม่นน่าจะส่งไปในเมือง
แม่น
ก็เป็นในเมืองต่อเฮ้ยดูเบิ่งดอกเขาจะตัดเขาจะตัดอะไรวะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะได้ๆคือมีตัวเขียดพร้อม
เขาตกนี่ขอโทษนะทุกคน
อืม
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าบ่มาเลาะเด้กลับตัวก็ไม่ได้ เขาว่าเขาไปทางนั้นแล้วออกไปทางนั้นปะ
ไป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 
เขาบ่ควรจะไปนำโอเคซี่แหละจะให้อูเป็นคนลองทางเนาะ
กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
คือแบบ <laughs> เด้ เออ ประมาณนั้นบ่แม่นอย่างใดมันก็บ่ได้อั่นว่าอ่อนปานนั้น น้ำหนักอูหลายก็เลยเป็นจั่งซั้น
บูลลี่มูแล้วหนึ่ง
<laughs> โอ้ตัวตัว
ตัว
เอาละ
แต่ว่าว่าว่าลิงแขนแทนบ่
<laughs> แต่ก็แก้มแท้หั้นแหละ มันก็แม่นความจริง
เดี๋ยวขอเอาภาพบรรยากาศ
<laughs> งามแฮงทุกคน เอาเป็นว่าเราจะขับรถต่อไปแล้วไปเจอกันอยู่ที่เมืองคำพร้อมๆกันเลย ทาดา และตอนนี้เรากลับมาฮอดกันแล้วเนาะ เป็นบ่อน้ำร้อนของทางเมืองคำเนาะ ไข่ต้มบ่ได้ก็ไปกินไข่ดิบเนาะ เขาบอกให้เขาเจ้าลงไปทางใด แต่ก่อนเราก็ต้องมาซื้อปี้อยู่นี่เนาะ
ได้ไหมวะ <laughs> ไข่ต้มอะไร
บ่มีเงินสด จ้า อันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติของเพิ่นเนาะ
ค่าปีคนละสาวพันกีบ
เออ ประมาณนั้นแหละ
อันนี้บ่เอาไปไว้บ่
เอาไปรถนะเฮ้ย
เดี๋ยวคนหายบ่เอาไปเพราะเรา no food ห้ามเอาอาหารเข้ามา
เอาไข่บ่แม่นฟูดอะสิ
เอาไข่กับ food เลย
<laughs>
เดี๋ยวก็ขึ้นไปไว้บ่วะ
บ่บ่บ่เป็นหยังเด้ใส่ถุงเราก็ได้
เอามาใส่ถุงขึ้นไป
แตกแน่นอน
อืม
ใดๆคือแตกแน่นอน
อ่ะยะอยู่หันเลยเนาะ
แม่นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทของเพิ่นเนาะแต่แบบจะฮ้างนิดนึงเพราะว่าบ่มีนักท่องเที่ยวเนาะทุกคน
อืม แม่น
สิมาต้มไข่บ่ได้กินต้มไข่ซ้ำ
หันแหละ
ต้มบ่ได้
ไปย่าไปต้มอยู่เมืองเหียม
เออ อันนั้นฮ้อนแท้ จุบลงแล้วสุกแล้ว
เออ
ฮ้อนอีหลีนี่แหละ
ถ้าบ่มีความคิดคือเขาอ่ะ
ว่า
เอาซีนไปด้านเอาซีนไปจุ่มอยู่นะแล้วขึ้นมาจำเจียวกิน
<laughs> ไม่อะ มันมีแบคทีเรีย
ว่าน้ำฮ้อนละเด้
จุ่มจุ่มจุ่มเหรออุ้ย อู้ ความคิดของเขานะ เขาคิดว่าเป็นมันเป็นบ่อน้ำอุ่นจั่งซี้
บ่มันเป็นบ่อน้ำอุ่นที่เป็นอ่างขึ้นมาก่อขึ้นมาละ
เออ
อ่าเขาเอาน้ำแล้วเอาน้ำอุ่นหั่นน่ะ
เขาเจ้า เขาเจ้ารีโนเวตลง
น้ำอุ่นหั่นน่ะเออมามาลงนี้แล้วก็มาลงนี้แล้วก็อันนั้น
อืม แต่ด้วยความที่ว่า <laughs> เบิ่งสภาพอากาศจั่งซี้ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเบิ่งทุกคนทาดา โอเคอยู่
นี่ทุกคน เฮามาฮอดแล้วเนาะเฮาไปซื้อปี้เข้ามาคนละสามพันกีบเฮาคิดว่ามันเป็นน้ำอุ่นคือที่แบบน้ำร้อนที่ข้อมูลบนนั้น
คือสิ่งที่คิดออก <laughs> ลงไปเล่นน้ำเย็นๆอยู่ลมปะ
เพราะว่ามันบ่แม่นเฮามาบ่ถูกบ่อนเนาะ
<laughs>
โอ้คิดว่าอู้มาบ่ถูกบ่อนทุกคนอืมเป็นประสบการณ์ที่เล่ากันอีกแล้วอู่กับพร
จดจำไหมล่ะ
จำไหมล่ะจดจำไหมล่ะเห็นหน้ากันครั้งแรก
อุ้ยมันก็งามไปอีกแบบเธอ
อืม งามอยู่งามอยู่มันคล้ายๆน้ำห้วยเนาะคันบ้านเขาก็เนาะ
งาม แม่น อันนั้นมีขัววะบ่แม่นวะ
ขัวขัว
อ๋อ
แล้วก็นั่งอยู่นี่สั่งอาหารมากินได้ประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราจะกิน
ได้ แต่นี่คือน้ำหวาน
มันจะกินเหรอ
อ่าแม่ สภาพอากาศตอนนี้
อ๋อเขาเห็น
สาวบ่ายองศาที่มาอาบน้ำอุ่น
เขาเห็นหมู่เขามาอาบน้ำกับพ่อกับแม่
อืม
ก็ไม่มาอาบอยู่นี่แหละอาบบ่อน้ำอุ่นนะอาบวันนี้จะบอก
แม่น <laughs> ไปถามเด็กน้อยไหมฮ้อนแฮงวะ
อาบน้ำตากแดด
อย่าสรรหามาตอนนั้นยามฮ้อนบอกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปยังโซนทางเทิงทุกคนมื้อนี้ก็แขกหลายอยู่ อะ
เอามากินข้าวสวย
มากินข้าวสวย กินข้าวสวย คือว่าจะบ่เสียเปล่าเนาะ มีหยังบ่
นั่งไหนนั่ง
แม่นเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งวิวข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเห็นหน้าผิดหวังไหม
ม่วน
ประสบการณ์ใหม่ในการหลงทาง <laughs> เดี๋ยวเรา